The way you move, the way you feel.
One kiss is all it takes.
Falling in love with me.
Fucking shit on my motherfucking screen.
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่คือ DREAM FC นะครับผมหรือ Dream League Soccer นั่นแหละ ผมติดว่า DREAM FC ใน อี พี ที่ สิบ เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ใน Division สองนะ สองไม่ก็หนึ่งนี่แหละอะสำหรับคนที่ไปเล่นเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมเตะบอลไม่ใช่เน็ตสมัยแต่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นภาค เอ่อ เป็นภาค สองพันสิบเก้า นะ เขาไม่เล่นกันแล้ว ไม่มีใครก็เล่นแล้วนะครับ เกมนี้นะก็ไม่เจอใน Play Store แล้วนะ อันนี้โหลดตามเว็บแล้วก็มาโหลดตามเว็บแล้วก็เนี่ย ผมมันไปเด้งใน Play Store อีกทีหนึ่งอ่ะ ก็คือโหลดใน Play Store นั่นแหละ แต่มันก็เด้ง เออช่างมันนะครับผม อันนี้ก็เป็นการจัดทีมนะ แล้วก็อันนี้คือผมพากย์เสียงนะครับ เพราะว่าอัดคลิปนี่โคตรกากนะครับผมนะ เออ ก็ใช้แรดฟอร์ดนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นเกมกระชับมิตรกับสเปอร์นะ เราไปดูเกมกับสเปอร์กันเลยดีกว่า มาท่านผู้ชมไปดูไฮไลท์ที่ผมตัดมาสักเล็กน้อยนะ ไปไปดูไฮไลท์ดีกว่า เดี๋ยวก็จะมีจังหวะไฮไลท์นะครับ ผมตัดมาแล้วดูดิค่อนข้างแหลกนะ มาวีดีดีมาให้เวล่านะครับ แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก นักเตะก็จะเป็นนักเตะที่คนไม่ค่อยรู้จักกันนะ เพราะว่ามันเป็นนักเตะแจกนะครับ อารัดฟอร์ดแล้วก็ยิงเรียบร้อย โอ้โห นิ่มๆเลยบอทนะครับ บอทเกมนี้มันค่อนข้างจะไม่ค่อยเก่ง โอเคครับ มาที่มาลูสิก ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ลาซิโอนะ ปัจจุบันเนี้ย มา มาลูสิก เอาจบเกมแล้วเหรอ ชนะไปแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เก้าสิบ นาที <laughs> ชนะไปแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้น ตัดมายาวด้วยนะครับ ก็จะให้เห็นว่าแค่นี้แหละ อ่ะ มาดูสนามสเตเดียมของเราดีกว่านะครับ สนามเนี่ยที่ต้องอัพนะครับ เพราะว่าเอาไว้ไต่ขึ้นดิวิชั่นนะครับ อ่ะ ก็เห็นผมมีเงินเยอะแบบนี้ก็ไม่ได้ซื้อตัวนะ เป็นตัวที่เกมให้มาเท่านั้นนะครับ สนามเนี่ยก็จะเป็นสนามที่อัพมาเรื่อยๆนะ เออ ค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเงินซื้อตัวนะ เนี่ยถ้าดูครับ อือหือ บังคับนะ มันบังคับ ถ้าไม่อัพเนี่ยก็ไม่ได้เลื่อนชั้นนะครับท่านผู้ชม ดูดิ ก็เลือกเอานะ อันไหนถูกๆ เนี่ย สองพันสาม เออ อันนี้ก็น่าจะถูกสุดแล้ว <laughs> ได้ ได้มีอะไรไม่รู้ ยี่สิบห้า บาท ส่วนลดว่ะ นี่ก็สภาพนี้นะท่านผู้ชม นะ ไอ้แหลมๆนี่เหมือน เอติฮัดไหม ชื่อสนามแมนซิตี้อ่ะ เอติฮัดอะไรสักอย่างนะครับ มาโอเคเราจะไปลุยเกมดิวิชั่นหนึ่งนะเออนักเตะของเราก็มาดูซิว่า มันฟิตหรือเปล่านะตัวก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยคือตัวตั้งแต่อยู่ดิวิชั่นล่างสุดนะเกมแจกมาเล่นไงในงั้นนะครับ เออได้แรดฟอร์ดมานี่ก็ โชคดีมากนะ สำหรับเกมนี้นะครับถ้า อ้าวจบโอเคครับอ่ะให้ตัดมาดู งั้นแหละเดี๋ยวผมเล่าต่อ เกมนี้นะครับถ้าเล่นตอนแรกนะมันจะมีให้เลือก กัปตันทีมนะครับมันก็จะสุ่มตัวมาเรื่อยๆแนะนำให้เป็นกองหน้านะกองหน้าไม่ก็ปีกนะครับสีแดงๆแบบเนี้ย นะแล้วก็เลือกตัวที่แตะสูงๆนะครับก็จะเอามาแบกแดนหน้าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่ะต่อไปเนี่ยเกม Global Challenge Cup เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับยูฟ่านะเออยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะเพราะชนะไปทีมอะไรไม่รู้โอ้เสมอดิ เสมออันนี้เกมเอ้า งงงงคนภาคเริ่มงงอ้าวอะไรไม่รู้อ้าวตัดอะไรไม่รู้เออกูก็งงเหมือนกันคนดูงงกูก็งง กูงงอันนี้อะไรเนี่ยยูฟ่าเอ้าจบแล้วเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ผมตัดค่อนข้างที่จะงงมากนะครับมาโอ้มีไฮไลท์อยู่ดีก็มีไฮไลท์โคตรแหลก ดูยังแหลกเลยมาวีดีดีอือหือมาวีดีดีว่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเลสเตอร์นะเออโหดนะเนี่ยครับอืม เล่นปีกซ้ายนะแหล่งเดียวกับรัดฟอร์ดแต่จับมาเล่นกองหน้าก็ น่าจะได้เหมือนกันนะครับบูเซงจบแล้วโอ้โห ตัดมาก็แหลกเล่นก็แหลกแหลกทุกอย่างนะครับอ่ะ มาให้ดู สถิติการทำประตูนะครับโอ้มาคัดรัดฟอร์ด กี่นัดเองนะครับสี่ห้านัดยิงไปเก้าประตูนะจริงๆ ดิวิชั่นบอทกากคนนี้นี่ยิงเป็นสิบยี่สิบประตูนะครับท่านผู้ชม เออ นะมาดูว่าเกมที่หกแล้วจะเป็นยังไง เจอจิโรน่านะโอ้ ชนะไปแล้วนะครับจิโรน่าตอนนี้ก็เป็นทีมที่ได้ไปยูฟ่านะโอ้สุดยอดเลยครับจิโรน่า เฮ้ยมา เบนฟิก้านะครับตัดมาชนะไป สี่ศูนย์ นะครับ ผ่านเราสามไปเจอทีมอะไรไม่รู้ตัดมาโคตรเร็วเกมเจ็ดชนะอีกแล้วกูตัดอะไรของกูวะเนี่ย คนดูดูไม่รู้เรื่องกูก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับเกมที่แปดเอาชนะแล้วโอ้โหชนะอย่างง่ายดายอะไรเนี่ย เฮียตัดเองตลกเองครับเราสี่เจออาร์เซนอลนะรองแชมป์นะเฮ้ย รองแชมป์ว่ะ นะครับอ่ะเกมที่เก้าอะไรเนี่ยเบลิมชนะอีกแล้วชนะตลอด เจ็ดศูนย์ นี่เล่นไม่นานนะ เล่นไม่นานแล้วเพิ่งเอามาตัดนะครับโอ้งงงนิดนึงนี่มาเป็นสถิตินะ รัดฟอร์ดยิงไปสิบสี่ลูกลงสนาม หกเจ็ด นัดเท่านั้นนะโคตรจะโหดนะครับเกมที่สิบ อาราว่าทีมอะไรไม่รู้ สี่ศูนย์ นะ ลงสิบนัดชนะเก้าเสมอหนึ่งนะยี่สิบแปดแต้มนำสิบแต้มนะครับดาวห้าเจอ โซไซดัดโอ้มีไฮไลท์ด้วยเยงอ่า มาวีดีดีไม่ใช่รัดฟอร์ดนี่หว่าอาส่งมาโอ้โห แหลกมาก มาวีดี ล็อกเรียบร้อย มาวีดีดีเอาชนะไป สองศูนย์ นะครับมาเริ่มเกมที่สิบเอ็ดเลยโหโคตรเร็วเอาชนะแล้ว <laughs> คน คนดูไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยครับโอ้โหชนะอีกแล้วอ่าชนะในเกมลีกนะครับอืมตบไม้ตบมือกันเออเข้าโมไป เอออ่าแมตช์แมตช์นะครับโลอิสโมผมอ่านไม่ออกจริงนะไอ้เขาเนี่ยโมมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ ชื่อนะออกเสียงยากโอเคครับรัดฟอร์ดดูฮะผ่านไปสิบกว่านัดนะครับ สิบเจ็ดประตูอือตึงมากทีเดียวชีวิตจริงก็ ไม่เห็นใจเก่งแบบนี้เจอเชลซีเข้าไปนะครับอ่าจะเป็นยังไง อ่าตัวตอนสมัย สองพันสิบแปด นะตอนนี้เชลซีก็ปลดเรียบร้อยนะครับ พอเชติโน่นะครับโอ้เรียบร้อย นะพรีเมียร์ลีกกำลังดีๆทอสกูปลดหมดตรวจไม่สนลูกใคร ปลดแบบปลดแม่งหมดอะนะเชลซียิงเข้าไปแล้วนะครับอูโกเวล่าตัวอะไรไม่รู้นะครับ อืมบูเซง นี่ยิงผ่านโค้ดเกป้าเข้าไปนะครับตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันมานะรับบอลมาเวล่า ดาวยิงเข้าไปแล้วนะครับมาตัวนี้ก็ว่าไม่รู้ว่าว่าดูวิวหรือว่าดาวนะครับในแปลภาษาว่าดาวอ่ะเอเดนอาซา เอเดนอาซาเรียบร้อยเอเดนอาซาแบบคมๆนะครับอ่ะก็ชนะไป สามหนึ่ง นะ เออไม่ยากเท่าไหร่นะครับบอทกระจอกนะเออดิวิชั่นสองนะครับ เออเดี๋ยวขึ้นไปดิวิชั่นหนึ่งก็น่าจะโหดกว่านี้เยอะนะ มากับเกมที่สิบสามชนะไป สี่ศูนย์ เรียบร้อยนะครับอืมมาเกมที่สิบสี่เลย อย่างรวดเร็วอ้าวเรียบร้อยนะอ้าวดีใจแบบนี้ก็ แชมป์ชัวร์ๆนะ จริงๆมันแชมป์ชัวร์แล้วนานแล้วว่าคนเล่นมันเก่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกก็เหี้ยบอลมันกากโอเคครับนี่ก่อนจบฤดูกาลก็จะให้ดูก่อนนะครับโอ้รัดฟอร์ดยิงไป สิบเก้าประตูในลีกนะเออแอสซิสต์ก็เป็นของบูเซงมาครับกับอาเจก สองพันสิบเก้า นี่ชุด ตบมาดริดหรือเปล่านะเออน่าจะเป็นชุดตบมาดริดเลยนะมา รัดฟอร์ดนี่ก็เรียบร้อยรัดฟอร์ดหนึ่งศูนย์รัดฟอร์ดนับหนึ่ง มาโกเวล่าล็อกมาล็อกอีกโอ้โหล็อกส่งนี่เรียบร้อยดาวยิงเข้าไป ลูกเปิดลาดอนยิก ลาดอนยิกเปิดเวล่าโอ้โหตวัดวอลเล่เข้าไปโอ้แหลกแหลกอ่าโคตรโหดนะครับเอาชนะไปเฮือชนะไปโอ้โหภาคงงงภาคไม่รู้เรื่อง <laughs> คนดูก็งงกูก็งง ครับ สามศูนย์ รอบ semi-final ต่อไปเกมสุดท้ายนะครับ มาดูชูถ้วยดีกว่า นะ มาดูชูถ้วยขึ้นดิวิชั่นดีกว่า อืม ก็ไม่ได้ตัดอะไรมาเยอะนะ มาดู รัดฟอร์ดชูถ้วยดีกว่านะ ในชีวิตจริงไม่ค่อยได้ชูนะครับ อืม แม่งโคตรกาก อืม มาแล้ว หนึ่งศูนย์ นี่อีกแล้วนี่ได้ยิงแล้วรัดฟอร์ด อืม นี่นี่แหละอีกแล้วนี่ โอ้โห เรียบร้อยดิอ่ะ นี่ สี่ศูนย์ อืม ฉลองแชมป์หน่อย อันนี้กองหลังเลยเนี่ยอ่า นี่ใครยิงวะ รัดฟอร์ด อืม เป็นไง นี่ดีใจ ได้แชมป์ แชมป์ลีก แชมป์ลีก แมนยูจะได้แบบนี้ไหมวะ แชมป์ลีกอ่ะ เออ มาครับ มา ชนะแล้ว แชมป์ลีก ห้าศูนย์ มาครับ สรุปดาวซันโวในลีกนะ รัดฟอร์ดลงไปเท่าไหร่ไม่รู้ ยิงไป ยี่สิบ ประตูนะครับ คนแอสซิสต์ก็เป็น บูเซง เจ็ด ประตู มาที่ โอ้โห ชิงยูฟ่ากับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อืม ยอดเลยเนี่ย โกลบอลแชลเลนจ์ครับ ผมเรียกว่ายูฟ่าแล้วกัน มัน มันเท่ดีอ่ะ มันดูยิ่งใหญ่อ่ะ มันดูสุดยอดอ่ะ มา รัดฟอร์ดก็สวมปลอกแขนกัปตันมาเจอทีมเก่าของเขานะ ที่กูได้เลือกเป็นให้มันเป็นกัปตันนะ เออ รัดฟอร์ดยิงเข้าไป ซู เมื่อกี้มันซูนะครับท่านผู้ชม ซู รัดฟอร์ดยิง ซู ซู อ๋อไม่ซูนี่มา <laughs> มาครับ เวล่า เวล่า จอจอ โอ้โห ยิงชนเสา นี่ อื้อหือ คือถ้าตัวที่มันแบบว่าค่าพลัง โอ้โห อ่ะ ชนะไปแล้ว อย่าเพิ่งพูดแล้วกัน อ่า นี่ ดูจากดีใจ นี่ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แรชฟอร์ดก็ได้ถือถ้วยนี้แล้วนะครับ เออ สี่ศูนย์ อ่า ยังไงครับ ตลาดนักเตะก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงกองหน้าก่อนแล้วกัน คือกองหน้าเห็นไหมไอตัวสีแดงๆเนี่ยนะ อ่ะ ตัวสีแดงคือกองหน้านะ ยิ่งค่ายิงเยอะนะครับ มันก็จะยิงเข้าง่ายนะ เออ ถ้ายิง ถ้าค่ายิงน้อยอ่ะ มันจะยิงชนเสา มันจะยิงไปไหนไม่รู้นะ ถึงจะยิงจ่อๆก็เถอะนะครับ โกมันจะเซฟได้ อันนี้ก็เป็นแมตช์ออลสตาร์นะ เออ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับผม เป็นการรวม ใต้ตีนเรามาเล่นกระทืบเราอีกทีหนึ่งนะ เออ ก็ โดนตบไปนะครับ All Star เอ็ก ไอ นะ เนี่ยเรียบร้อย เก้าศูนย์ โอ้โห สามแชมป์ triple แชมป์ ได้แชมป์ทุกปีแล้วนะ แต่ขึ้นดิวิชั่นหน้าก็น่าจะแพ้แหละไอ้เหี้ย เจอของจริง บอทดิวิชั่นหนึ่งมันเก่งนะครับ เออ สี่ศูนย์นะ เป็นไง อ่ะ ทำภารกิจผ่านทุกอย่างนะ เออ ดูดิ top score เป็นรัดฟอร์ดทุกรายการ ยี่สิบหก อูโกเวล่าทุกรายการ สิบสอง นะ ผ่านขึ้นดิวิชั่นเท่าไหร่อะ หนึ่งหรือสองเมื่อกี้ ไม่รู้นะ เออ มา friendly match นะ อ่า สนามนี้ครับ ต้องต้องอัพขึ้นดิวิชั่นต่อไปนี่เป็นหกหมื่นเลยนะ เออ จะเอาตังค์ที่ โอ้ไม่ใช่ดิ หกหมื่นที่นั่ง ราคาประมาณ สามพันนะ คิดดูนะครับ นี่แค่ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งหรือสองนี่แหละ น่าจะหนึ่งนะ เออ ยังตั้ง สามพันเป็นอย่างต่ำนะ ดูจากที่ กดเลือกเลือกไปเนี่ย เออ สามพันเป็นอย่างต่ำนะครับ เกมนี้ถ้าจะเล่นก็แนะนำว่าให้เปิดเน็ตเล่นนะ จะได้โฆษณานะครับ ได้เงินเยอะขนาดนี้ดูโฆษณานะครับ แต่ตัดออกไปนะ เออ ถ้าไม่ดูโฆษณาก็ โอ้โห ไม่น่าเยอะขนาดนี้นะ เกมนี้ให้เงินอย่างน้อยนะครับ โอ้โห อย่างกะขี้อ่ะ ให้เงินโคตรน้อยนะครับ ต้องดูโฆษณาถึงจะ ได้นะ โฆษณามันจะขึ้นแถวๆตรงคำว่าทีมนะครับนะ เออ เนี่ย ตรง ล่างซ้ายนะ เออ ตลาดนักเตะก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีปัญญาจะซื้อ เก็บตังค์เลื่อนดิวิชั่นคุ้มกว่านะ นักเตะค่อยมาซื้อช่วงที่แบบสนามมันตันแล้วนะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะ ก็ขอบคุณมาก ถ้าฟังมาจนจบก็คือฟังกูบ่นนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม บ่นเกมอ่ะนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ